ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ คนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคกับช่องคนเล่นเลขเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่วัดปู่เดือนเนาะค่ะ เพราะปู่พ่อจ้ำเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาตามต่อเลขตามแนวทางนะคะ ฝากตอนพี่น้อง FC เฮาเนาะค่ะเนาะ การมาเบิ่งค่ะว่างวดนี้นะคะ วันที่ 16 มีนาคมนี้เนาะค่ะ ปู่เดือนเพิ่นสิมีแนวทางหรือว่าตัวดีตัวเด็ดตัวใดนะคะ ฝากตอนพี่น้อง FC เฮาแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เข้าไปรับชมรับฟังแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากปู่เดือนกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่งเด้อค่ะเด้อ จะได้บ่พลาดข้อมูลข่าวสารทางช่องนะคะ หรือว่าตัวดีตัวเด็ดสำนักใดดีสำนักใดเด็ดจากทางช่องนะคะ ก็ฝากช่องน้องใหม่นะคะ ช่องคนเล่นเลขนำเด้อค่ะเด้อ เป็นช่องอีกช่องหนึ่งของพิมพาโชคนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดข่าวสารจากทางช่องเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็เข้าไปรับชมรับฟังนะ แนวทางจากปู่เดือนพร้อมๆ กันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
เจริญ เจริญ สร้างพันกับพี่น้องมันไป
อันเมื่อก่อนก็เขามาหาคือกันครับ
ดีมาก
ครับ แม่น มื้อเช้านี่ก็มา ปู่บ่อยู่ ไปไสก่อครับ
หนองหาน แต่ว่าไปด่วนดอกมา ก็มา เพื่อไปวัดหนองหาน ไปวันแดงอีกตัวบ่ได้ เอาหนังสือไปเฮ็ด
เอาหนังสือไปเฮ็ด
หนังสือ ถ้าหนังสือพระเวทไปเฮ็ด
หนังสืออันใดปู่
สือของพระเวทนี่แหละ เทศน์ก่อนยังนี่นะ
ครับ ให้เขาพิมพ์ให้จังซี่บ่
พิมพ์ให้นะ ให้เขาพิมพ์ให้ เพิ่นสร้างเขาก็เฮ็ดให้
อ๋อ
เฮ็ดมาไว้ ยามมีการมีงานก็ได้ไปเทศน์
แบบพิมพ์หลายๆ แล้วก็แจกจ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นไป
นอนี่
ไปท่องจังซั่นบ่
เทศน์ส่วนตัวดิ
โอ้
เทศน์ส่วนตัวมีแต่เทศน์กับโฆษกก็เป็นได้
ครับ
มันเกี่ยวกับมันมาค่าโควิดนี่มันบ่ได้ไปงาน เขาเจ้าก็โทรมาจ้างอยู่ทางไกล
เอ้า บ้านเฮาเพิ่นเอาบุญผะเหวดไป
บ่เอาก็บ่คือเก่าดอก สิเอาอยู่ แต่ว่าเอาแบบบ่มีหมอลำดอก
ครับ ยุคนี้เนาะ ยุคโควิดคือว่าล่ะ
มันมีโควิดมันใครอยู่ดิ มันก็เฮิมๆ คือเก่านั่น
วันนี้คือเก่าอะติ <laughs> เอา แล้วบัดนี้ งวดนี้เป็นจังไดเนาะ ปู่พอสิมีแนวทางมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC บ่เนาะครับ
มันก็มีอยู่หั่นน่ะ แต่ว่าอันนี้แนวทางให้ว่า ก็พากันคิดเอาเนาะ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาก็ส่องบ่เห็น บางเที่ยมันก็เข้า
ครับ
บางเที่ยมันก็บ่เข้า ไอ้นี่เข้าแฮงบ่นี่ มันเข้าบ่
เข้า
มันกันคือผ่านมา มันก็ไคอยู่ล่ะ มันก็เข้ามา เคยเข้ามา ไผๆ ก็รู้อยู่เบิดนั่นล่ะ ว่ามันก็เข้าอยู่นั่นล่ะ ห้างวด หกงวด เจ็ดงวดก็เคยเข้าซ้อนกันอยู่ แต่ช่วงนี้มันตก
ครับ
พักหนึ่งเลขมันบ่เข้าสองงวดอะเด้
งวดวันหนึ่งมันก็ใกล้อยู่ที่ปู่ ความฝันปู่นะ
ใกล้อยู่ ทั้งใกล้
ไปบิณฑบาตเป็นบ่
เออ
อุ้มบาตรไป
ใกล้
บาตรกับบาตรเปล่า คนมาใส่บาตรก็มีเจ็ดแปดคน ตามความฝันที่ปู่เล่ามา
เออ ก็จั่งซั่น
เออ คนกับคนตายแม่นบ่ คนที่เพิ่นตายไปแล้วแม่นบ่
คนตาย
เออ มันก็มีศูนย์ มีเจ็ด ก็มีแปด ก็ส่ำนั้นตัวจับใส่กันเนาะ ว่าแม่น
แต่ว่างวดนี้นี่ก็สิบอกญาติโยมมันบ่ถืกก็ แต่ว่าการก็อันแนะแนวทางให้เนาะ
ครับ
มันสิมีอยู่สามตัวก็สิมี 468 นี่นะ มีสามตัว
468 โอ้ แนวทางมันน่ะติ
แนวทาง
โอ้
468
ครับ มันเป็นตัวเลขอันใดครับปู่นี่ 468 นี่
มันก็เลขขอเพิ่นนะ
โอ้
เพิ่นก็บอกว่าขอเพิ่นโลดไป เคยขอเพิ่นอยู่
ครับ
เลขภูมิ
ครับ
ขอเพิ่นนะ
เพิ่นก็บอกตัวนี้มาว่าติ
468
4 กับ 6 กับ 8 เนาะ
468 เอาว่ากันลองเบิ่ง ก็อยากให้ถืก อยากให้ได้ให้ดีอยู่ล่ะ ซุมมาหาก็ได้
ครับ
คันไผมาคันได้ให้แล้วสิมันก็ต้องปล่อยตัวเดียวกันเบิดเด้
แม่นแม่นครับ มันก็ต้องจังซั่นน่ะ
บ่ได้หักพิง
<laughs> อัน 4 กับ 6 กับ 8 นี่ก็คือจับเอามาร่วมกันเอาเนาะปู่เนาะ
เออ เออ เฮ็ดใส่กันแล้วก็ 468
ครับ อาจสิทั้งสามตัวเลย 468
สามตัว
864 หรืออาจสิสองตัว 48 84 46 64 ไปจังซี่บ่
ล่างนี่ ล่างนี่เป็นความสงสัยเปิดทางให้ก็สิมัน 65 นี่นะ
ล่างบ่ครับ
65 56
ครับ
แต่ลองเบิ่ง มีซ้ำนั่นล่ะ ไผมากก็สิได้ให้แบบเดียวกันหมด
ครับ
มันได้ออกไปจังซั่นนี่ 468 56 65 คิดเอา
ครับ
ใหญ่เอาใครไปเถอะเนาะ แม่นบ่
ครับ
มันเอา นี่ไปจังซั่น
เลขสามตัว เลข 4 เลข 6 เลข 8 สิจับจังใดกะอยู่ที่
เออ กะพากันแต่ง
พ่อแม่น้องเอฟซีเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ สิพิจารณาเนาะปู่เนาะ
เพิ่นสนใจข้านแต่งเอา
ครับ โอ้ ปู่ล่างให้นำเลยตัวนี้
นี่นะ สัตว์นี่ก็ให้ตามนั่นนะ
ครับ
ช่วงนึงว่าสิลงหาไปเฝ้าไร่ มันไปบ่ได้ดอกไกล ยูทูบคือกัน แล้วมันไปสัมภาษณ์ มันว่าอยากได้ไปเฝ้าไร่ไหม ก็มันบ่สิหาไปสั่นไม่ดี เรามาสิเว้ากับเราอยู่ละ มันเฮาสิไป มันนี่มาลอยได้
ครับ
มันแล้วแต่คำสั่งเพิ่นนี่
ครับ
มันสั่งให้ไปไสก็ให้ไป มันบ่สั่งมันก็บ่ได้ไป
ครับ
ของมื้อนี้มันบ่แม่นว่ามันแนวเฮ็ดเล่นแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันของสิไปเฮ็ดลอกๆแลกๆก็บ่ได้ของมื้อนี้ เพราะว่าเฮาก็อยู่ในสีนี่เด้ สีผ้ากาสาวพัสตร์มันสำคัญเด้
ครับ
ไปลอกๆแลกๆบ่ได้ มันบ่คือโยมนี่เห็นบ่คะ
แม่นล่ะครับปู่
มันต่างกันเด้ เดี๋ยวมีจั่งซั่นล่ะ
แล้วไอ้ช่วงนี้ฝันดีแน่บ่ล่ะปู่ มีบ่
ฝันนี่บ่ทันฝันหยังมัน
บ่ นิ่งๆอยู่แม่นบ่
นิ่ง แต่ว่าซุมให้ไปนี่ก็ขอ
ครับ ก็เป็นภูมิเป็นนั่น เพิ่นให้มาตัวเลขตามนี้เนาะ ครับ เพราะว่าก็เป็นแนวทางไปก่อน ไอ้งวดที่แล้วใกล้มื้อผมบ่ได้มาอีกรอบหนึ่ง ว่าสิมาถามความฝันปู่อยู่ก่อนเลขออก <laughs> บ่ได้เข้ามา
เลขมันก็มีหาเข้าหาบ่เนาะ
โอ้ เป็นปกติครับปู่ โอ้ย ผู้ใดสิให้เข้าหมดทุกงวดเนาะ
มันเข้าเรียงงวด มันเข้ามาแล้วเรียงงวด มันผ่านมาแล้วก็คือผ่าน แต่ว่าต่อไปนี่ก็ตั้งเข้าใหม่ไปเรื่อย
ครับ
ถ้าเบิดงบก็ตั้งเข้าไปเรื่อย แล้วแต่อย่างราคาโค่นมัน
ครับ นะ ก็แนวทางของปู่ก็มีแค่สองชุดนี้เนาะ
เท่านั้น
บนก็บนเนาะ มันแยกบนเลข แยกบนแยกล่างไปเลยเนาะปู่เนาะ บนก็คือ 468 เนาะ ล่างก็สิเป็น 65 ครับ
มันก็เฮา เอา จำนั่นล่ะ
ครับผม ก็สั้นก็จังใดก็ขอบคุณปู่หลายๆครับ ที่แบ่งปันแนวทางนะครับปู่
เออ ปันแนวทางให้
ครับ ก็
ให้โชค
สิได้ไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอฟซีหลายๆ คนเพิ่นก็รออยู่ครับ ขอบคุณครับปู่ครับ
อันว่าปู่นี่เขาเจ้าฮู้เบิดล่ะ
ค่ะพี่น้องคะ หลังจากได้ฟังแนวทางจากปู่เดือนแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะ จากปู่เดือน ให้มาเม็ดเดียวหางเดียวค่ะพี่น้องคะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ กะบน 468 นะคะ ล่าง 65 เนาะค่ะเนาะ หางเดียวเม็ดเดียวแข็งๆ เลยค่ะพี่น้อง ก็เก็บไว้พิจารณาเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ หรือว่าเอาสมุดปากกามาจดไว้ก็ได้ค่ะ เอาไปพิจารณานะคะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ บ่มักกะปล่อยผ่านได้เลย ถ้ามักกะจัดจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยค่ะ เพราะว่าเลขบ่หลายโตเนาะค่ะ สำหรับคนงบหน่อยเนาะค่ะเนาะ กะจัดให้เต็มๆ ได้เลยค่ะ หยิบฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะคะ เพื่อเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วมักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ จะได้บ่พลาดข่าวสารข้อมูลตัวดีตัวเด็ด สำนักใดดี สำนักใดเด็ด หรือว่าเลขเด่นเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะ จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไปจากทางช่องพร้อมนะคะ เพราะว่าทางช่องทำคลิปทุกๆ มื้อเนาะค่ะ อัปเดตคลิปทุกๆ มื้อ สำหรับมื้อนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ